ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เราจะ มาฟังเพลงที่ได้รับความนิยมช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ เพลงที่ได้รับความนิยมในช่วงนั้น เริ่มต้นเพลงแรกครับ จากศิลปิน ที่เราเคยนำเสนอก็คือคุณจรัลมโนเพ็ชรครับ มาด้วยบทเพลงที่ทุกคนรู้จักกันดี ชื่อเพลงมิดะ
บนฟ้ามีเมฆลอย บนดอยมีเมฆบัง มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลังแดนดงป่า มีกะลาลาเซอ มีหนุ่มหนุ่มเพลอมองหา มีสาวงามขึ้นมา แล้วมี มิจะ
และในปีนี้คุณชลัดกับวง The Fat ก็ มีเพลง มีอัลบั้มออกมานะครับ เพลงที่หลายคนรู้จักชื่อเพลง รู้อยู่แก่ใจ
เรารู้กันอยู่แก่ใจ จะเป็นเช่นไร เรารักกันมั่นเสมอ
และวง The Innocent ก็มี อัลบั้มแรกเพลงรักไม่รู้ดับ
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ
แล้วก็มีเพลงประกอบภาพยนตร์อีกเรื่องนะครับของเป็นภาพยนตร์ของคุณสุภศรครับ ชื่อเพลงใจหญิงใจชาย อยู่ในภาพยนตร์เรื่องไอ้จูนะครับ
โลกยอมรู้อยู่แก่ใจ หญิงหรือชาย ใครลืมก่อนหวานคำพร่ำหวานอ่อนใจนั้นซ่อนคมมีดกรีดสู้
แล้วก็มีวงแฮมเมอร์ครับกับเพลงปักใต้บ้านเราที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่งเพลงนี้ ก็ผู้ที่เข้ามาช่วยทำเพลงก็คือคุณแอดคาราบาวนะครับ
ปักใต้บ้านเรา ปักใต้บ้
และในปีนี้ครับ วงชาตรีก็ยังได้รับความนิยม อีกนะครับในเพลงที่ชื่อว่ารักครั้งแรก
อยากบอกเธอรักครั้งแรก
และในปีนี้วงแกนเอ็กก็มีเพลงที่ได้รับความนิยมเพลงนั้นชื่อเพลงว่า เขิน
อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่ เย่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  เย่เย่เย่ อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่
แล้วก็มีเพลง ประกอบภาพยนตร์เป็นที่ชื่นชอบและก็ นิยมในช่วงนั้น จากภาพยนตร์เรื่องอารีดังครับ ชื่อเพลงว่าเสียงครวญจากทหารไทย
ก่อนจะจากเธอสู่แดนไทยเศร้าโศกเสียใจคิดถึงแต่น้องนาง เคยมีเธอเคียงไกลแต่ต้องลาไกลเหินห่างเพื่อชาติน้องนางจงได้เห็นใจ เธออยู่ต่างแดนฉันก็สุดแสนมองไม่ ขอจงเป็นสุขเถิดนาขวัญใจ อาริดังนั้นยังฝังตรึงดวงใจข้าหนึ่งถึงรำไปโอ้ขวัญใจอย่าได้โศก
แล้วก็มีนักร้องหญิงขึ้นมาอีกท่านนะครับ แพทย์หญิงพันธิวา ในอัลบั้มเธอรักฉันอย่างไรเพลงที่ได้รับความนิยม ชื่อเพลงเทพธิดาดอย
วนเขาวันป่าใบเขียว คดลัดเลี้ยวพันเกี่ยวพบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส
แล้วก็วง Royal Spice ก็ มีอัลบั้มที่ เป็นที่นิยมชื่นชอบของคนที่ชอบฟังเพลง นะครับชื่อเพลง
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงครับเชิญรับฟังครับ
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่ คิ้วโก่ขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
นี่ก็เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
Please click like and subscribe.